เอาเริ่มไหม เออเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พ้องไปบนสกูสุคน
อืม
วันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มเราจากห่านเอ้ยน้ำพ่นเพิ่นเขาเอิ้นว่าอิหยังก็กล่องสุ่มนั่นแหละ
เออ
เบิ่งกันเลยเนาะ
ว้าวว่ามีหยังเพิ่นว่ามีหยังแน่เอาอยู่ในนี่
มี
ลุ้นโชคอิหยัง
หลายอย่างนั่นแหละแต่บ่ฮู้มีหยังในกล่องสุ่มแท้
เออเพิ่นว่ามีคำบ่
ว่ามีคำแต่บ่ฮู้สิได้แท้บ่หรือคำหรือบ่ได้
เออโอ้ย
เขาเอิ้นว่าลียาหยังก็
อ่ะสิได้ก่อนครับ
เอา
สิได้ครับ
ลียายังบ่ฮู้จักชื่อนี่
เออ เออตื้อเพิ่นโปรโมท
ซอนี่ก็
โปรโมท
ซอ
แป้งเนาะ
เออราคาเท่าไดกล่องสุ่มนี่
ราคากล่องสุ่ม39,000 กีบ
เออ
กับบ่แพงเนาะ
เกือบฮอด100 บาทเนาะบ่ฮอดซ้ำ
มีโฟมีหยังมีโอ้น่ะคิดคิวพร้อมเนาะ
เออเนี่ยคิดคิวเออ
คิดคิวยังบ่ได้
จบ
อ่ายังนะคำบ่
อย่ากะบ่มีคำ
เอาแล้ว
เด้อเนาะเอ้ยมีเด้อเท่านี้แหละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ย
กล่องเป่าแล้วหมดแล้วมีหยังเท่านี้กล่องสุ่ม39,000
โอ้
อันนี้ก็คุ้มค่าแล้ว
ปกติมีคำจักบาทก็
สองสลึงบ่
สองสลึง
สองพูดเนาะก็จะว่านะ
เออ
ได้ซ้ำนี้ก็ดีใจแล้วแม่น
เออ39,000
แม่39,000 กีบ
อ๋อค่าฝากเท่าไดล่ะ
ค่าฝากก็14,000 กีบ อยากเอาอยู่
เป็น50,000พุ่น
53
53พุ่นเนาะ
ก็บ่เป็นหยังขนาดกับเอ็มไเนาะ
เออโอ้
ว่าเราได้อัน
เออได้จักชิ้นนี่
มี ซินสองแต่ยาเขาเอิ้นหยังก็พวกผู้หญิงผู้หญิงเท่านี้แหละ
เออ
มี อันนี้แป้ง
อืม
จักหยังบ่รู้จักซื้อนี่ดิ แล้วก็
ฝรั่งเด้อพี่น้องไอ้เด้อ
ฝรั่งโคก
เออเออ
บ่ได้
เพิ่นมาอยู่ลาวดนเว้าลาวได้
โอเค
ลืมภาษาฝรั่งแล้ว
ลืมแล้วภาษาฝรั่ง
เด้อเว้ย
จบคลิป
จบคลิปเนาะ
โอเค
เออขอบใจไหมขอบใจพี่น้องทุกคนทุกคนไหม
ขอขอบใจพี่น้องผู้ทุกคนเด้อที่เบิ่ง คลิป
อ่าฮะ
แกะ
เออ
ของวงซูมเนาะ
เออเอาเว่าเป็นภาษาฝรั่งโคกเด้อ
ภาษาลังโคก
เออ
สิว่าได้ภาษาลังโคกจะเว้าลาวดู
เอาขอบคุณซื่อๆหยังก็เว้าเลย
ก็เรื่องซื้อซื้อเด้อสำหรับอะไรมีกล่องอะไรมีเอาไป
เออ
อะไรมีคลิปมาซื้อซื้อซื้อเด้อ ติดตามซอง
เออ
ต๊ะพิกานตา Channel หรือว่าต๊ะพิกานตาครัวตำรังเฮอหมดสูตร
เออ เออ
มันเด้อขอจบคลิปมันเด้อ
บายบายบ่